สวัสดีค่ะ วันนี้คือใส่เสื้อผ้าให้เข้ากับเทศกาลวาเลนไทน์นะคะสิเทศกาลแห่งความรัก <laughs> วันนี้นะคะเราจะมาทำมาการองรูปหัวใจนะคะ แล้วก็จัดเป็นช่อดอกไม้นะคะ เพราะว่าจะได้ให้เราเนี่ยเอาไปให้คนที่รักนะคะ ขอขอบคุณครอบครัวตัวโตของพี่นะคะ พี่เติ้ลกับพี่เต๋ออันนี้เขาซื้อต่างหูให้พีควันเกิด ขอบคุณนะคะ sis แต่พี่มีเรื่องเล่านะ เรื่องเล่าของพี่เกี่ยวกับวาเลนไทน์อยากฟังไหมคือพีคอ่ะปกติทุกวาเลนไทน์ก็ไม่ได้คาดหวังมากจะได้ดอกไม้ถูกป่ะ sis แต่ว่าปีแรกก็ได้ แต่ได้ดอกไม้หนึ่งดอกแล้วก็คิดในใจดอกเดียวเหรอ อะไรเงี้ยแต่ว่าเขามีความหมายที่ให้หนึ่งดอกก็หมายถึงว่าปีแรก แล้วพอปีที่สองอีกวันหนึ่งมาเจอวันที่สิบห้าแล้ว ก็ได้ดอกไม้สองดอกเออแล้วพอปีที่แล้วพี่ก็แบบนั่งๆไปเอ๊ะดอกไม้หนึ่งดอกสองดอกอ่ะแล้วดอกที่สามหายไปไหนอะอะตอนทำไมอะทำไมเอาพี่ไม่เห็นได้ดอกไม้ดอกที่สามมาสามดอก ก็ปีที่แล้วพี่งี่เง่าก็เลยไม่ได้ เขาก็เลยบอกว่าไม่เอางั้นเดี๋ยวปีนี้จะเริ่มให้ใหม่ตั้งแต่หนึ่งไม่เอา ไม่กลับไปที่จุดเริ่มต้นงั้นปีนี้ขอสี่ดอกเลย อืมคือพี่งี่เง่าถึงขนาดแบบบล็อกไลน์ด้วย แต่ก็จะมีบล็อกแล้วก็ unblock แต่ว่าเขาน่ารักตรงที่ว่าเขาส่ง morning หาพี่ทุกวัน ในเวลาที่พี่บล็อกพี่ก็รู้ว่าส่งเพราะว่าวันที่ unblock มันก็ morning เหมือนเดิม แต่สุดท้ายเขาก็ส่งมาหาพี่ทาง ไอ จี ก็ต้องขอบคุณเขาจริงๆที่แบบว่ายังส่ง morning หาเราเป็นเวลาเดือนครึ่งไม่เลิกอะไรอย่างเงี้ยไม่งั้นก็คงจะไม่ได้โคจรมาเจอกันอีก งั้นเรามาเริ่มกันดีกว่าค่ะ พร้อมค่ะ sis รู้สึกแบบชอบมีการส่งเสียงนิดนึง โอเค งั้นเรามาเริ่มทำมาการองเลยนะคะ อันนี้คือเป็นมาการองที่สูตรของพีคเองค่ะ ที่พีคกะได้ทำของ Dessert Warehouse ของพีคาซิสก็ได้ทำนะคะ ก็เลยจะเอาอันนี้มาให้ sis ได้ลองไปทำดูนะคะ วัตถุดิบมีอะไรบ้างคะ มีแป้งอัลมอนด์นะคะ มี icing ค่ะ sugar แล้วก็มีน้ำนะคะ แล้วไข่ขาวเราจะแยกเป็นสองส่วนนะคะ ห้าสิบห้ากรัม จะไว้ในนี้ แล้วก็อีก ห้าสิบห้ากรัม จะไว้ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็คือ cream of tartar แล้วก็ Himalayan pink salt ค่ะ หรือว่าใช้เกลือธรรมดาก็ได้นะคะ อันนี้เป็นส่วนของไส้มาการองนะคะ แนะนำเลยก็ได้นี้เป็น white choc อันนี้เป็นสตรอเบอรี่ puree นะคะ เวลาเขาเอาไปทำแบบสมูทตี้ทำอะไรแบบนี้มันก็เหมือนสตรอเบอรี่แบบแช่แข็งอะค่ะมา หรือเป็นแบบสตรอเบอรี่ frozen ก็ได้ เอามาปั่นมันก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้เป็นสตรอเบอรี่ paste ก็จะเป็นเหมือนสตรอเบอรี่แบบเข้มข้นอะฉะนั้นคือเวลาใส่มันก็จะได้ทั้งกลิ่นและรสชาติที่แบบเป็นความสตรอเบอรี่มากๆอะค่ะ sis แล้วก็นี่ก็คือครีมเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็จะมีสีอันนี้เป็นสีเจลนะคะ วันนี้เราจะทำเป็นรูปหัวใจแต่ว่าขอเล่นเป็น two-tone โอเค งั้นมาเริ่มเลยนะคะ พี่จะขอร่อน almond powder นะคะ อืมซิมันไม่ค่อยลงมากเพราะมันใหญ่ เอาที่ร่อนธรรมดาได้ปะ จริงๆแล้วนะคะ คือเมื่อก่อนเวลาทำมาการองอย่างเงี้ย ถ้าเกิดช่วงหน้าฝนน่ะ มันจะชื้นมากใช่ไหมคะ พี่ก็จะเอาผงอัลมอนด์เนี้ยไปอบนิดนึงเพื่อไล่ความชื้นออกให้มันแห้งนิดนึง เวลาทำมันก็จะขึ้นขาแบบสวย เพราะพี่ชอบแบบขาสูงๆอ่ะ ขามาการองคือตรงไหน คือฐานค่ะซิส ฐาน แล้วข้างบนก็คือโค้งๆเนียนๆใช่ไหมคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวให้ซิสดูว่าขาคือตรงไหน เดี๋ยวเรามาชี้ขากันนะคะ แล้วก็ icing icing เราใส่อันนี้ได้ จริงๆมาการองเมื่อก่อนอะคิดว่าทำยากนะคะ แต่ว่าเอาจริงๆก็ไม่ยากนะคะซิสทำเองได้ร่อนเรียบร้อยนะคะ ไว้ตรงนี้ เดี๋ยวพี่จะแบ่งเป็นสองโถนะคะ เพราะว่าเราจะทำสองสี ใส่สีเข้มอันนึงสีอ่อนอันนึง ที่ชั่ง อันนี้นะคะ เดี๋ยวขอขอชั่งเลยทั้งหมดก่อน สองร้อยเก้าสิบหารสองค่ะซิส
ร้อยสี่สิบห้าค่ะ
ร้อยสี่สิบห้า ห้าสิบห้าหารสอง ยี่สิบเจ็ดจุดห้า ถูกต้องค่ะ <laughs> อันนี้ชั่งแล้วนะคะ เอาที่เหลือใส่ในนี้ คนให้เข้ากันนะคะ โถอันนี้มันพอดีจังเลยค่ะ ซื้อซื้อที่ไหนอ่ะ
IKEA ค่ะ
เฮ้ย IKEA อีกแล้ว <laughs> หาซื้อได้ไม่ยากเลยนะคะซีสแล้วช่วงนี้ออนไลน์ก็ได้นะคะ โอเค อ่ะ พี่จะมาใส่สีนะคะ สีเดี๋ยวลองกะก่อน เดี๋ยวขอผสมอันนี้ไปนิดนึง เวลาผสมสีอะค่ะ ให้แบบเข้มนิดนึงก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องใส่มือแรงเข้ามาในนี้นะคะ มันก็จะอ่อนลงไป นี่ อืม สีนี้ถูกต้อง ต่อไป เดี๋ยวพี่จะมาต้มน้ำนะคะซิส ใส่น้ำตาลก่อน แล้วก็ใส่น้ำ อันนี้คือเรากำลังจะทำอิตาเลียนเมอแรงนะคะ ต้มให้ได้อุณหภูมิ หนึ่งร้อยสิบแปด ค่ะ
ทำไมต้องเป็นอิตาเลียนเมอแรงอะคะ
จริงๆคือ French meringue ก็ได้นะคะ แต่มันจะไม่ต้องมาต้มเป็นแบบน้ำเดือดที่อุณหภูมิเท่านี้เลย แต่ว่าเวลาทำพีครู้สึกว่าขาฝั่งที่ทำอิตาเลียนเมอแรงเนี่ยจะมั่นคงกว่า แต่ถ้าเกิด French meringue ทำก็ทำได้เหมือนกันค่ะ ทำแบบง่ายกว่า แต่ว่าสีมันอาจจะแบบเล่นไม่ได้มากเท่ากับตัวนี้นะคะ อันนี้นะคะถ้าเกิดว่าเราต้มไปได้ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มตีไข่ขาวนะคะ ตีให้ตั้งยอดเล็กน้อย อันนี้ขอใส่ cream of tartar ไปหน่อยนะคะ ต้มอันนี้ไปจนถึงอุณหภูมิ หนึ่งร้อยสิบแปด นะคะ เราถึงจะมาเทใส่ในส่วนนี้ หนึ่งร้อยสิบแปด โอเคค่ะ ครบ หนึ่งร้อยสิบแปด นะคะ เราจะค่อยๆเทใส่อันนี้นะคะ เบาลงนิดนึง แล้วเวลาเทค่อยๆเทนะคะ เทให้เป็นสายแบบนี้ ตีไปเรื่อยๆนะคะ จนตั้งยอด ที่ต้องค่อยๆเท เพราะว่าไม่งั้นเทไปทีเดียวเดี๋ยวน้ำตาลมันจะไปจับเป็นก้อน แล้วเดี๋ยวเราจะมาแบ่งอิตาเลียนเมอแรงนะคะใส่ในที่เราผสมเตรียมเอาไว้จริงๆต้องแบ่งครึ่งกับครึ่งฉะนั้นเราดูกับว่าน้ำหนักทั้งหมดเท่าไหร่นะคะสามร้อยหกสิบนะคะ เราก็มาใส่อันนี้หนึ่งร้อยแปดสิบนะคะหนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบให้เป๊ะๆโอเค ที่เหลือเราก็จะมาใส่ โถนี้อ่ะตะล่อมน้องให้เข้ากันนะคะ เห็นไหมสีมันจะอ่อนลงนี่ โอเคเนี่ยค่ะอันนี้พี่ว่าน่าจะพอดีแล้วนะคะสมมติเอาขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็ให้มันหยุดอย่างนี้
อันนี้ซิดก็คือเอาใส่ถุงเตรียมบีบ
ใช่ค่ะซิส อันนี้เราจะบีบน้องกันนะคะจะให้เป็นใจเล็กใจใหญ่เดี๋ยวลองดู
ซีดคะอันนี้มันคือแผ่นอะไรอะคะ
อันนี้มันเป็นเหมือนแผ่นซิลิโคนไว้อบค่ะคือถ้าเกิดแรกๆตอนที่พี่ทำอ่ะมันจะเป็นรูปวงกลมเลยนะเวลาทำอ่ะมันก็จะบีบง่าย
ไซส์กับปริมาณมันจะขึ้นฟูมันต่างกันไหม
ถ้าขามันอยู่ที่การที่เราผสมคือถ้าเกิดว่าเราผสมเหลวเกินไปอะค่ะมันก็จะไม่ค่อยขึ้นขามากเพราะมันเหลวไปฉะนั้นคือไอ้ที่มันกำลังที่เขาว่ายากจริงๆอะมันก็คือตอนผสมแต่ firm ไปมากก็ไม่ดีมันก็จะไม่เนียนหน้าก็จะไม่เรียบระหว่างนี้นะคะซิสพี่จะรอทิ้งไว้ให้หน้าเนี่ยแห้งนิดนึงนะคะประมาณยี่สิบนาทีนะคะแล้วค่อยเข้าเตาอบที่หนึ่งร้อยห้าสิบองศานะคะประมาณยี่สิบนาทีค่ะและระหว่างรอน้องอบนะคะเราไปทำไส้กันต่อค่ะ
หนูมีเรื่องเป็นเรื่องตลกเกี่ยวกับเจ้าหญิงแต่พี่พีห้าม
เออ
อ่ะเดี๋ยวดูว่าจะตลกหรือเปล่า
โอเค
ขำแล้วเหรอถ้าขำแล้วไม่เล่าแล้วนะ ซินเดอเรลล่าพี่พีเคยดูป่ะคะ
เคยดูรองเท้าแก้วเอ
รองเท้าแก้ว
อ
แล้วก็ก็คือเขาว่าเป็นงานเต้นรำแล้วก็แบบว่ามันแบบจะยังยัง
อืม
ขำแล้ว เนี่ยเรายังไม่ถึงพีคจุดพีคก็ขำแล้วว่าล่ะ
คือมันเห็นแล้วแบบน้องมิวแล้วมันตลก
หน้าเนี่ยตลกก็คือรีบวิ่งแล้วก็รองเท้าแก้วหลุดที่งานเต้นรำแล้วทีเนี้ยเจ้าชายอ่ะเขาก็แบบว่ามาเจอรองเท้าแก้วแล้วก็หุยรองเท้าแก้วเนี่ยต้องเป็นของใครใครที่ข้าเนี่ยตามหาแล้วก็ใส่ไซส์นี้ได้อ่ะจะได้แต่งงานกับข้า
เออ อ๋อเหมือนเรื่องในนิทานเลย
เออ ใช่ใช่เหมือนเรื่องนี้ก็แบบเจ้าชายก็ไปตามหาตามเมืองต่างๆนานมากจนมาเจอผู้หญิงคนหนึ่งก็คือซินเดอเรลล่าเนี่ยแหละเขาก็เลยแบบยื่นรองเท้าแก้วว่านางลองใส่รองเท้าคู่นี้ดูซินางใส่ได้หรือเปล่า
อ่า อ่า
แล้วทีนี้นางก็ซินเดอเรลล่าก็ใส่ลงไป
อืม
ดีใจมากแบบกระโดดตัวโยนแล้วฉีกยิ้มกว้างมากแต่ว่าฟันเหลือง
เจ้าชายเลยไม่เอา
เจ้าชายเลยไหม
ซีบูลลี่บูลลี่ซินเดอเรลล่าเหรอ
ไม่ ไม่หนูอยากบอกว่าเด็กๆที่ฟังเรื่องเนี้ยถ้าเกิดว่าไม่อยากฟันเหลืองหรือว่าฟันผุเนี่ยจะต้องแปรงฟันก่อนนอน
อ๋อ เรามาทำไส้น้องกันดีกว่านะคะซีไส้ของเรานะคะประกอบไปด้วยนี่ครีมสตรอเบอรี่ puree นะคะ แล้วก็อันนี้ใส่ทีหลังสตรอเบอรี่ paste นะคะ แล้วก็พีคแอดขอเพิ่มเนยขึ้นมานะคะ เพื่อให้น้องแบบละมุนนีมากขึ้น แล้วก็เซ็ตตัวมากขึ้นนะคะ เราต้มครีม นี่ ต้มครีมนะคะ กับสตรอเบอรี่ puree ค่ะ ต้มให้เข้ากันนะคะ โอเค แล้วเราก็จะมาเทใส่ใน white chocolate ของเราค่ะนี่ไปบอกซินเดอเรลล่านะว่าเขามีที่ฟอกฟันอะฟอก
ต้องพาไปคอมมิเนียนะ
แล้วมีเรื่องสโนไวท์ไหม
มีมีมี
อุ้ยมีเหรอเฮ้ยทำไมเรื่องเยอะเลยอะอยากฟังอะคือมีเรื่องที่รู้มาเองเหรอ
แต่งของมันเอง
เฮ้ยแต่งเองเหรอเฮ้ย ซีเคียดซิดเดือดแล้วซิดเดือด ซิดเดือดแล้ว มาเทใส่ white choc นะคะ จริงๆ อันเนี้ยพี่ว่าไม่ต้องใส่สีหรอกเอาเป็นสีธรรมชาติดีกว่า มันก็จะนมนม แล้วเราก็จะต้องใส่เกลือด้วยนะ จะได้ตัดความหวาน โอเค เสร็จแล้วนะคะ พี่ก็จะใส่สตรอเบอรี่ paste ค่ะ มันก็จะมีแบบรสชาติของสตรอเบอรี่นะคะ อันนี้ น้องอาจจะแบบเย็นไปนิดนึงนะคะ เราทำให้มันร้อนนิดนึง น้องละลายแล้ว โอเค คน
เทปนี้ซิยังไม่ได้ร้องเพลง
ซิขอเพลงรักได้ไหม
เอาเพลงอะไรดีอะ sis
ขอเพลงรักได้ไหมคะเพลงรัก
เพลงรักเหรอ
เพลงรักเพลงรัก
อะไรดีอะ
วาเลนไทน์นึกถึงเพลงอะไร
วาเลนไทน์นึกถึงเพลงอะไรหรอ
สมมติร้องเพลงให้พี่ตอเนี้ยค่ะ
ขอบคุณสวงสวรรค์ ที่ทำให้เจอกัน ขอบคุณคนคนนั้นที่ทำให้ฉันได้พบเธอ ขอบคุณทุกเรื่องราว ที่ทำให้เจอกันมาทุกวันนี้ เขาก็ไม่น่าจะมาเก็บลิขสิทธิ์นะ โอเค แล้วเราก็ไปแช่ตู้เย็นนะคะ ให้ไส้มันเซ็ตตัวค่ะ อืม อันนี้ไส้ของเรานะคะ พี่ก็มาใส่ถุงบีบเรียบร้อยพร้อมบีบค่ะ แล้วก็อันนี้คือน้อง คือเมื่อกี้ทำก็ค่อนข้างเยอะมันก็อาจจะไม่ได้แบบสวยทุกอันนะคะ เราก็คัดมานะคะ แล้วพอเราช่อหนึ่งเราใช้ประมาณ เก้า ดวง ซึ่งสูตรหนึ่งยังไงก็คือเผื่อเสียได้แน่นอนนะคะ ขาของมาการองเป็นยังไงนะคะ อันนี้ซิสเห็นไหมคะว่าน้องมีขาตรงนี้ นี่ ตรงนี้ค่ะ อันนี้คือขาน้อง แต่วันนี้พีคจะค่อนข้างผสมเหลวไปนิดนึงนะคะ ขามันก็จะสูงประมาณนี้ แต่ก็ยังถือว่ามีขาอยู่ก็ค่อนข้างพึงพอใจค่ะ เราจะทำเป็นช่อใช่ไหมคะ ฉะนั้นคือเราก็มีไม้ด้วยนะคะ นี่ บีบตรงนี้ไปก่อน ปุ๊บอ่ะ เอาไม้ วาง โอเค ก็บีบทับไปนะคะ เหมือนติดกาวให้น้อง บีบให้ทั่วนะคะ เวลากดมันก็จะมีไส้มาตรงข้างๆ โอเค ประมาณนี้ หอมอ่ะ คู่ของเขาอยู่ตรงนี้ เฮ้ยน่ารัก อ่ะ หนึ่งดวง ต่อไป โอเคค่ะ เรามาช่วงชั่วโมงสุดท้ายของศิลปะของเราแล้วนะคะ เราจะมา decorate ให้เป็นช่อดอกไม้ ทำขนมเหมือนแบบเรียนศิลปะเลยอ่ะ อันนี้ที่บีบไส้แล้ว แล้วก็ไปแช่ตู้เย็นแป๊บหนึ่งให้มันแบบเซ็ตเล็กน้อยค่ะ ตักลงไปก่อน หนึ่งเฮ้ย sis มาแล้ว ถ้าเกิดว่าอาตอเห็นนะอาตอก็ต้องแบบอู้ทำได้ขนาดนี้เลยเหรอ เจ๋งอ่ะ <laughs> เราต้องพูดแบบนี้ ประมาณนี้
มีความเป็นช่อ
ซ่อนๆโอ้ยอย่างนี้เราก็จัดดอกไม้ได้นะเนี่ย อันนี้คือเราก็ห่อ แก้วเอาไว้เตรียมไว้นะคะ เพื่อจะได้เอาน้องเนี่ยสวมเข้าไปในนี้นะคะ โอเค สวมไปเลย โอ้ยน่ารัก ทาดา เสร็จแล้วค่ะ sis ชื่อว่า Oh Baby Macaroni ค่ะ sis <laughs> สมมติเอาไปให้ที่รักมีช่อดอกไม้มาให้ค่ะ Oh Baby Macaroni <laughs> หรือไม่นะคะ สมมติเอาไปให้ L O V E <laughs> แบบนี้ก็ได้เนอะ เห็นไหมคะ sis ทำตามไม่ยากเลยนะคะ ซึ่งแบบถ้าเกิดเราทำเองเนี่ยเอาไปให้แบบคนที่รักเนี่ยมันจะมีความแบบภูมิใจมากขึ้นเนอะแล้วออกมาน่ารักด้วย อันนี้ก็เป็นไอเดียที่เอาไปทำง่ายๆได้เลยนะคะ วันวาเลนไทน์นะคะ ถ้าเกิด sis ชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ sis แล้วก็คอมเมนต์มานะคะว่า อี พี หน้าเนี่ยอยากให้ปิ๊กทำอะไรนะคะ เดี๋ยวพีคจะอ่านทุกคอมเมนต์เลยค่ะ ชอบนะคะคอมเมนต์มาเยอะๆนะคะ sis วันนี้เอาไปให้คุณแฟนได้นะคะ sis Happy Valentine's Day ค่ะ ชอบมาการูนีของฉันของฉันที่ดังในใจในใจมีใครมีใครมีใคร ต้องการจะฟังจะฟัง อยู่ตรงนี้หัวใจไว้หวาน Oh baby มาการูนี Oh baby คือมันเหมือนแบบลูกรักอะเวลาแบบพี่ทำอะไรแล้วแบบเหมือนทำเองอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าคนที่รักอะไรเงี้ยพี่ชอบแบบรู้สึกแบบเป็นลูกรักของพี่อะไรเงี้ยก็เป็นลูกรักน่ารักไหมคะ sis